แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้ามันแปลกตากลมผมยาวผิวพรรณก็ออกสีขาวๆความสูงความยาวร้อยแปดสิบพอดี หุ่นบางร่างย่อลองทองใส่เส้นทองสิบบาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศีสิบห้าพอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บ้านเขามาในงานเข้าพรรษาน้ำพองบรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตายืนมองเขาชักกล้องถ่ายอารมณ์จากนั้นเขาก็ควงเขามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นา เห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กองขอบคุณนะจ๊ะ ความแมวจอสิมาพอตั้งหลายเทือความแมวจอสิมาพอตั้งหลายเทือทุกพ่อแม่พวกเสื้อตะไลเนื้อเสื้อใจ จนมาใดมาเที่ยวงานใหม่เขาเอาวางใจปล่อยเขาล้วนเล่นเขาส่งเด่นหัวเต้นแต่หัวคำเขาส่งเด่นหัวเต้นแต่หัวคำลูกกระทบคนปีเดี๋ยวนี้ผ่านไป จนมาได้เวลาหัวปีสามจนถึงยามสิเมื่อน้องตะวันย้อนมา นั่งยกอยู่รุ่งเช้าจนตีห้า ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกพื้นแฟนฉันนั้นจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าฟองหกโมงตรง ปีนั้นเก่งเขาไม่มีทางออกจอดชักก็เพื่อนสลับกลับไปบ้านฉันคิดแปลกไอ้เลยแอบตามเขาไป หาที่ไหนก็ไม่มีวี่แววจนลงห้องสาวน้ำห้องคนซาจนลงห้องสาวน้ำห้องคนซาน้ำตาไหลผ่านหน้าของมาผู้เบาด้วย สิช่วยออกมาโดนทางที่ตอน มาลุกมาเลยปาก อาย กันมาโหมานำแฟนผู้โกก็โซดิวสันแมวเห็นหงแล้วนะของอยู่ทางใดเอามาทิ้งได้ไหม ส่งจานน้องขึ้นมา ขอบคุณค่ะ ขอเสียงคนบ้านมวนนะแม่ หุ่นก็มาตรฐานหุ่นแล้วก็มาตรฐานอวบอันไปถึงเรือนร่างหน้าอกยกตึงใครเห็นตะลึงก็ถึงไปนางหน้าตาก็พอใช้ใจหน้าตาก็พอใช้ใจตาราเรมไม่หย่อนไม่ ยา หน้าของเขาอกใครเห็นไม่จืดไม่จางใครเห็นใครมองไอ้หน้า น้องละเย็นแล้วหรือเปล่าจะได้ใจจิ้มให้ผ่าจะได้ใจจิ้มให้ผ่าแล้วหรือพี่จะเสียใจไปนะ มา แบบใดฮะแบบใดแบบใดถึงใจผู้เจ้าหาบ้านคอยเท่าละจังสั้นจังสิ่งคอยเท่าละคอยเท่ามองได้เจ้าคอยเท่าละคอยเท่ามองได้หน้าตายังสวยหัวใจยังเซ็กซี่ถึงแก่ก็มีดีกรีถึงแก่ก็มีดีกรีเบิ่งให้ดีๆจะตีข่อยบนได้ ตีมาได้จะตีข่อยบนได้ ตีมาได้จะตีข่อยบนได้ ตีไรก็สิฟาดให้มา ตีขาก็จะฟาดให้ไกล หรือตีว่าแขนข่อยบ่ใหญ่หรือตีว่าขาข่อยบ่ใหญ่หรือตีว่าของข่อยบ่ใหญ่เพราะว่าไกลๆจะซึ้งใจไปนะ ฮิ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  มาแบบใดฮะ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 แบบใดแบบใดที่ถึงใจผู้เจ้าหาบ้านข่อยเท่าละจังสั้นจังสี่ค่อยเท่าละค่อยเท่ามองได้ยังค่อยเท่าละค่อยเท่ามองได้หน้าตายังสวยหัวใจยังเซ็กซี่ถึงแก่ก็มีดีกรีถึงแก่ก็มีดีกรีบ่ให้ดีๆจะตีข่อยบนได้ ตีมาแล้วจะตีข่อยบนได้ ตีมาแล้วจะตีข่อยบนได้ ตีไรก็สิบาทให้มา ตีขาก็จะฟาดให้ไกล หรือตีบาแขนข่อยบ่ใหญ่หรือตีบาขาข่อยบ่ใหญ่หรือตีบาของข่อยบ่ใหญ่บ่เบิ่งไกลๆจะซึ้งใจไปนะ
ละพิมพิสารเธอไทย พญาใหญ่โกสัมพี เป็นหมายมาหลายปีบ่มีเดเมียสอน มีผู้สาวคอยอ้อนเจ็ดพนะเคียงข้างพอ หาบุญเคยยังบ่ได้มาเป็นเสื้อดอกดอแนว แล้วมันเท่าแก่แล้วจักสิอยู่ถึงวันใด สิมีไผมาดูแลพระธิดา ยามเฮา มวย บ้า ช่วงนี้เหตุการณ์บ้านเมืองเฮา วุ่นวายเสลือเกินเห็นแต่ในข่าวในเฟซในทีวี ดึกระเบิดยิ่งระเบิดใส่กันสนั่นหวั่นไหว ท่านเสนาท่านอมาตย์ ตอนนี้เหตุการณ์บ้านเมืองเฮาข้างนอกเป็นจังไดแน่สงบดีบ่
เรื่องนั้นพระองค์ไม่ต้องเป็นห่วง ตอนนี้เหตุการณ์บ้านเมืองเฮาสงบดีดีพระเจ้าค่ะ
ดีดีดี ลูกพ่อเอ้ย
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อ
ฟังพอตะลูกหลาเจ็ดธิดาให้ฟังพอ ย่ามใดน้อสิพ่อชายมาเบาสู่ขอ เป็นสาวเบิดเราหน่อบ่มีกูเคียงไก่คือบ่มีองค์ไส้ต่างเมืองมาเบามาสู่ขอเอาเจ้าเจ็ดธิดาไปซ่อนบอน เบิ่งส่งลูกบ่เดือดร้อนเลยย่อมเท่าขาดกูข้องสบอลูกเอ้ย
ว่าโอ้น้อ พ่อนางเอ๋ย และลูกทั้งเจ็ดบ่ทันใดมีไผเอ่ยมาเกี่ยวกัน เป็นสาวมาบ่ผู้ให้สายมาเกี่ยวหากบ่มี เพิ่งจะนางมานี่อยู่น้ำพอมาควันควายเอ้ย คงบ่พอถึงตายหาดผู้ชายมานอนซ่อนบ่สะอ่อนเอ้ยเลยได้พ่อ น้อง เสด็จพ่อไปคะ พวกลูกนี่ อยู่น้ำเสด็จพ่อก็มี ความสุขดีแล้วได้ไหมคะ ว่าต้องมีชายใดจากเมืองไหนมาเป็นคู่ครองพวกลูกก็มีความสุขแล้วไหมคะเสด็จพ่อแม่นมาจ้าน้องๆ
แม่นจ้า เสด็จพ่อไปคะตั้งแต่เสด็จแม่จึงประชนไปหลายปีแล้วเนี่ยเสด็จพ่อก็ยังอยู่ได้ แล้วเป็นอย่างลูกๆสิอยู่บ่ได้ล่ะเพคะเสด็จพ่อ แม่นบ่น้องหลา
ตั้งแต่เอื่อยๆก็ยังอยู่ได้รุ่นนี้ผู้เป็นน้องสิคิดนี่ได้จังได เสด็จพ่อไปคะ มื้อนี้รุ่นนี้กับพวกเอื่อยๆว่าสิขอเสด็จพ่อไปชมสวนคือเก่าได้บ่เพคะเสด็จพ่อ
พวกลูกเสียพากันไปชมหัวชมสวน ถ้าสั่นกระแบะเบิ่งย่ายจันสวนนำเด้อตอนนี้พ่อมาเห็นว่าเขาคอหลายเทียแล้วหลายเมื่อหลายเดือนแล้วบ่เห็นย่ายจันสวนเอาดอกไม้พวงมาลัยมาถวายจะได้กับพวกเจ้ากับฝากเบิ่งย่ายนำเด้อ ไป พวกเจ้าท่านเสนาท่านอมาตย์ พวกเจ้าติดตามดูแลพระธิดาของเราให้ดีเข้าใจบ่ มีเหตุการณ์ใดที่บ่ปกติพวกเจ้ากับพากันไล่มาบอกเรา
ทูลลาไปคะเสด็จพ่อ
ไปเข้าไปเข้ามาเด้อลูกเด้อ
แล้วมาลาพ่อก็บ่ห้ามตั้งใจแท้เสีย เจ็ดพนางบ่สาสิหันหน้าเข้าสู่สวน ลูกสาวพ่อนี่ล้วนมีแต่คนสดสวย
สวยก็ดีพี่แต่คนบางงามลูกสาวพอ
แต่พลายังบ่ทันอำนวยให้พบชายในใจนี้อีกกี่ปี สิรอไว้
ไปลูก
ทูลลาไปคะ
แต่พ่อผู้สาวงามก็หาไม่พอจะคนเลยเด้อ
ขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์รถป้ายทะเบียนกไก่ททหารหนึ่งแปดสองสองร้อยเอ็ดกไก่ททหารหนึ่งแปดสองสองร้อยเอ็ดขยับรถท่านด่วนครับตอนนี้รถท่านมีปัญหาครับขอบพระคุณครับ